ในท้องตลาดที่หลายๆคนเคยเห็นว่ามีน้ำมันเครื่องขวดเล็กๆอยู่หรือใส่หลอดเล็กๆอยู่หลายคนคงสงสัยครับว่ามันคือน้ำมันอะไรวันนี้เรามาดูกันครับว่าไอ้เจ้าขวดเล็กๆหรือหลอดเล็กๆเนี่ยมันคือน้ำมันอะไรมันคือน้ำมันเฟืองท้ายสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้ครับนั่นคือเฟืองท้ายของรถมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้ทำหน้าที่ถ่ายทอดกำลังจากเครื่องยนต์ผ่านระบบส่งกำลังเพื่อให้เกิดแรงขับเคลื่อนหรือหมุนของล้อนั่นเองดังนั้นเฟืองท้ายควรจะต้องมีน้ำมันหล่อลื่นในการลดการสึกหรอและเพื่อการขับขี่ได้อย่างราบรื่นไม่สะดุด วันนี้ทาง Idemitsu ขอแนะนำ Idemitsu Nano Gear Automatic มันคือน้ำมันเฟืองท้ายสำหรับรถเกียร์ออโตเมติกครับน้ำมันตัวนี้จะยืดอายุการใช้งานของเฟืองท้ายและเกียร์ของท่านรวมไปถึงมันสามารถลดการสึกหรอได้ดีกว่าน้ำมันเฟืองท้ายของยี่ห้ออื่นๆเนื่องจากว่าของเราเป็นน้ำมันเฟืองท้ายเกรดกึ่งสังเคราะห์เหมาะกับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโต้ทุกยี่ห้อนั่นคือเมื่อท่านใช้น้ำมัน Idemitsu ตัวนี้ไปแล้ว เกียร์หรือเฟืองท้ายของท่านจะไม่สะดุด ลดการมีเสียงและลดการสึกหรอได้ดีอย่าลืมนะครับสนใจสอบถามสินค้าของ Idemitsu ได้จากเพจ Facebook Apollo Thailand หรือช่องทางอย่าง YouTube และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ